เย็นสบายไหมนะโม เป็นไง วันนี้ไปไหนมา
จับปลา
จับปลา มาอีกแล้วโอ้สามสี่ห้า
วัดจีน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนู่นเดี๋ยว เอ้ย เอ้ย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  ฮะ
เกือบจับไม่ทัน
ไหนอ่ะนโมจะไปอะไร
จะไป
จับ
จับปลา
ในผลงานดูผลงานก่อน
ปลาอยู่ไหนอ่ะ ปลาอยู่ไหนอ่ะ
ปลาอยู่
อยู่ทุ่งนาไหม
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ถนนใหญ่
อยู่ถนนใหญ่
ถนนใหญ่
ปลาเยอะมาก
เยอะมากจับไม่ทัน
เยอะไหม
ทำไม่ทัน
ไหนไหน ผลงานเมื่อกี้ครับ
เนี่ยเนี่ย
งามเมื่อกี้
เราจะไปไหนนะขี่รถเล่น
จับปลา
เอา
ไปจับปลาไปดูกัน
จับปลา
ไป
เลย
ใช่เย็บ
มาแล้วรอบนึง ครับ โอ้น้ำมันลดเหรอตัวนี้
ได้ปลาควาตัวนึงว่าหัน แต่ไม่หัวใจว่าแค่กันนั่นจะหนีมันออกมาให้
เอ๊ะ ตรงนี้ตรงนี้เฮ้ยเฮ้ยพี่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 เต็มเลยพี่อ่ะ เฮ้ยตุย
ว้า
อะไร
สนุกจัง
สนุกดูรถด้วยนะสนุกอ่ะ มาแล้วมิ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 ว นี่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 หนึ่งตัวนะโมมาจับ นี่นี่อยู่ตรงเนี้ย นี่นี่นะตรงเนี้ย นี่ไงเจอแล้ว เอาถังมาลูก นะ
ไม่เจอ
จับเลย
ไม่เจอ
ไม่กล้าฉับ
ไปมาสองรอบแล้วเนี่ย
<laughs>
ถ้าถ้าหน้าแข็งมาก
อยู่หน้าแล้วอยู่บ้าน สะอาดแล้ว
เอา
พ่อตัวเปียก
มันจะ เอ้ย มิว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 เด็กหัวเราเดิน นั่นนั่นนั่นตรงนั้นน่ะเห็นไหม เห็นหัวปลาไหมน่ะ นี่ไง จึ๊บ เฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ยไปไหนอะ เฮ้ยมาอีกแล้ว เฮ้ย นี่นี่นี่ตัวนึง นี่นี่ตัวนึง
พ่อมันคือนู่นอยาก
อะไรนะ
ลูกเกียร์
ปลาไปไหนหมดแล้วอ่ะ นี่ครับ ยังยังยังมาอีกแล้วมาอีกแล้ว เฮ้ยระวังรถ
น้ำน้ำเปียก
อย่าออกไปไกล
เปียก ใช่ หนูไปจับปลา
จับป่าครับผม
โดยมากล่ะลามักเห็นปลาเค็งเป็นกลุ่มอยู่นั่นมันอยู่เป็นกลุ่มลาจับได้สามตัวอยู่
ฮะ เอ้ย อย่าออกไปข้างนอกเด้อมิวดูรถด้วย
นี่นี่ ว้าย
<laughs>
งานทะเลจานม่วง
เล่นน้ำเลยอ่ะ
ว่าคุณก็เห็นน้ำเหมือนกันบอก
อ่านี่ครับมีคนมาจับปลาช่วยครับ <laughs> เอาไว้นะตัวนึงนี่จู ตัวจู
ไปเลย ตัวจิ้วตัวจิ้ว
<laughs>
ไม่รู้ไหนคือว่า
มันวิ่งเข้าป่าเราไม่เห็นมัน
อยู่นะ ตอนน้ำมันใส่ตรงนี้
เออเมื่อกี้นะพ่อออกมากับไหลแห้ง
ยังจริงค่ะ ถ้าฝนตกอีกโอ้โห
ทุกอย่าง เราได้ปลาเยอะเลย
ตรงเลย มาอีกแล้วมาอีกแล้วนู่นจะไกลเลยเนี่ยมาแล้วมาแล้วไม่ต้องไปไล่มันนะไปอีกแล้วมาอีกแล้ว
อันเดียว เออฝนไหลไม่ไหล
มันไม่ต้องไปไล่มันเดี๋ยวมันจะมาพี่มาหาพวกเรา มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เล่นน้ำน้ำ
มาอีกแล้วมาอีก เอ้ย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 
ตอนนี้น้ำไหลยังอ่ะได้เอาป้า
เอ้ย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  ไปไหนแล้วเข้าป่าไปแล้วเหรอ มันเข้าป่าเหรอ มันเห็นคนมันเข้าป่า เอามามามาอย่าไปกวนมันเห็นมันออกมา มาลัดปองนี่มิว ได้ปะ
ไปว่าเก่งว่าจับ
เอ้ยดูตรงนี้
เฮ้ยไม่ได้มาแล้วมาแล้ว
ไอ้ ไอ้
มันแล้วมันแล้วว้าว้าน้ำฝน
เฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวนะไม่แล้วไม่แล้ว เฮ้ยตัวไงหายไปไหนเมื่อกี้นะ
บอกแล้ว
ไหนป่าวะ
ไอ้ที่แหละ
เฮ้ยเขาไปแล้วเขาไปแล้ว เขาไปแล้วเขาไปแล้ว เอาแมวแมวแมวมามา
อ้าวรู้จะจับ
ตัวบักไงแม่เมื่อกี้มาหอดนี่ล่ะไปใส่และบุ
ว่าจับ
ไม่อีกแล้วนะ
เอาละครับได้ของเล่นแล้ว เย็นดีไหม เย็นสบายไหมนะโม เป็นไง วันนี้ไปไหนมา
จับปลา
จับปลา ก่อนหน้ามาจับปลาไปไหนมาฉีดอะไร มาอีกแล้วโอ้สามสี่ห้า
วัคซีน
เอ้ยเอ้ยเอ้ยนู่นเดี๋ยว เอ้ย เอ้ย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  อือหือเก่งเลยวะ
ได้ไง ป้าเหยียบก่อนอะไร
เอาหอยขึ้นไป พูดพูดอ่ะพูดอ่ะพูดอ่ะ <laughs> นิ้วมาจับเอาอยู่พี่พี่มาจับเอาอยู่พี่ ไอ้ไอ้ ปืนมันอ่ะ เฮ้ยปุ๊บปุ๊บปุ๊บลงมามันบักหลายอ่ะ
มันจะเปียกไหมเนี่ย
อะไรนะ
มันจะเปียกไหมเนี่ย
เปียกก็ไม่เป็นไร ยังไงมาแล้วมาแล้วมาแล้วปุ๊บ เอาไปแล้วครับอ๋อไหนอ่ะ
ไหน
ไปไหนอ่ะ
ไม่เห็น
มาอีกแล้วมาอีกแล้วอึดโอ้ยไปรุดไปแล้ว อุ้ยเต็มเลย
อ้า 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 อ้า
เฮ้ยเข้าไปละ นี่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  นั่นไงนั่นไง
เออ
อ๋อไม่ได้เหรอ
เราทำดีอ่ะ
อ้าวไปแล้ว
ไม่อยากแล้วมันเอาตัว
นู่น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 ลงมาอู้เป็นตัวใหญ่แค่นั้น
คุณมาเดี๋ยวนะมึง
นู่นนู่นนู่นเต็มเลย
แป๊บแป๊บเยอะนะ อะไร
ตัวนึงน่ะ
จับ ได้เลย
ไหนไหนโชว์หน่อย
กุ้งน้องกุ้ง
นะโมมาโชว์หน่อยนะโมอ่ะ ได้ไหมลูกจับได้ไหมลูก
น้องกุ้ง
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กุ้งนะโม
อ้าวได้ตัวเอามานี่ก่อนเอามาโชว์ก่อนเนี่ย
นี่กุ้ง
นี่กุ้งฝอยก็มีโอ้โห เฮ้ยมาอีกตัวแล้วมาอีกตัวแล้วเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
นั่นไง
ตายเห็นมึง
จับเลยเออเอาเข้า ใส่ถัง
ว่าไปทาง
เฮ้ยถังสีเย็นนี่แล้วลูก มิ้วรถ
อ่าไปแล้วตัว
อ้าว <laughs> เอาไปตั้งตรงนู้น เฮ้ยตรงนั้นอย่าไม่ให้มันเดี๋ยวนี่
ไปไหน
เดี๋ยวน้ำจะซัดมันตรงไปด้วยเอาไปอีกลูกเอาไปอีก เออ
เย้ ได้หลายมาก
อะไรอ่ะ
แม่มันจะไหลมากมันจะไหลมาก ไปได้เอ๊ะ
เฮ้ยไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
ไปไหนล่ะ
พี่โจไปไหนอ่ะ
ไม่รู้ มาอีกแล้วนะโมตัวเล็กตัวเล็กเฮ้ยมาอีกแล้ว
โมได้ไหมจับคนละตัวเลย
เฮ้ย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 
เออตัวนี้มันจับยากจังนะโม โมจับตัวนี้ก่อน เอ้ย จริงอ่ะ ตัวนี้มันทำไมจับไม่ได้โม
เฮ้ย ไปแล้วไปแล้วไปหาคนใจแล้ว
ไม่ได้ก็ยิง
ไปอีกแล้วไปอีกแล้วไปอีกแล้ว เฮ้ยเฮ้ย
อ้าวไปไหน
มีมุมเขียวปะ
ไปไหนอ่ะ
ถ้ามีมุมเขียวจะเฮ็ดตรงเลย
พ่อพ่อว่าจับไม่ได้
เราจับไม่ได้เหรอลูก
เนี่ยเฮ็ดตรงเลยเนี่ยผมเฮ็ดตรงไปนั่น
พ่อพ่อมันโผล่มา
อะไรนะอ้าวมาอีกแล้วหนึ่งตัวไปไหนอ่ะมาจากไหนอ่ะ มาจากไหนอ่ะ
มันต้องจับเอง
เอานะโมจับระวังมือด้วยนะเฮ้ย มันปักมือนะ ให้พี่พาจับไหม
ไป ไปไป
อ้าว
โอ้โหตัวใหญ่มากเลย
ไป
ให้พี่พาจับดีกว่าไหม
ไปก็วิ่งไหมนะโม ไม่วิ่ง
จับตรงหัวนี่ลูก เออเนี่ย
อ่า
อะไรอะไรอะไรอยู่เท้าพ่อเนี่ย นี่นี่นี่ตรงนี้เนี่ย ดึกดักดึกดักอยู่เนี่ย ปลาแน่เลย
นี่นี่ไปไป
อ่าจริงๆด้วย
น้ำโมน้ำโมออกก่อน
ปลาจริงๆด้วยตัวเริ่มเลย
นี่เนี่ย
แน่ ปลาเข็งครับปลาเข็งอุ้ยไปอีกแล้วหนึ่งตัวเข้าไปแล้ว
อ้าเต็มหน้าพี่วาเลย
อ่าน้ำโมก็จับได้แล้ว
ไปแล้วไปแล้ว
โอ้โหเก่งโอ้ยไปแล้ว
อ่าไปไหนวะ
เฮ้ยเข้าไปแล้วเข้ามาแล้วเอ้า
ฮะ
นี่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 อยู่เท้าพ่อน่ะ
นี่ เออ
ไล่มันลงไปตรงก้นนี่ลูก
เก่งแต่ว่าไป
เอ้ย
หัวโผล่ไปหัวโผล่ไปโผล่มา
ไหนไหนไหน
ฮะ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เยอะเชิญ
เราต้องจับเองเอ้ย
เฮ้ยหลุดไปแล้วโอ้
เมื่อกี้น้องจับได้
มาแล้วมาแล้วนี่
มูวันนี้
ฮึบ อ้าวหาย
เอาหาย
รอบวกนั่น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 เข้าไปแล
นี่จะจับโน่จับ
้ว
ตากัน
เฮ้ย
เอ้ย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 
เฮ้ย เฮ้ย
เอ้ยเอ้ย เฮ้ย นี่นี่อยู่เท้าพ่อนี่ เห็นไหมน่ะ เห็นไหม ได้ไหมลูก
นี่แหละ
นี่ไหมเห็นไหมนู่นนู่นไปแล้วไปตูดแล้วทะลุตูดไปแล้วนู่น เห็นไหมน่ะ
จ้าบังจุดโชคกับเขา เสีย ฮะ ฮะเออ
อืมอืมอืม น้ำขุ่นเลยไม่เห็นปลานี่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  นี่นี่เข้าไปแล้วเข้าไปแล้วเข้าไปแล้วนี่นี่นี่ตัวนึง นี่ตัวนึงอยู่เนี่ย
นี่ไงไปครับ
เอาได้ไหมนะโม
ได้ไหม อ๋อ
ได้ไหมนะโมโอ้ ได้ไหมนโมโอ้โหนโมก็จับได้เหมือนกันนะเนี่ยโอ้โหเก่งมากเลย
โมเก่งเกิน
ไหน เอาคือทำไมน้ำหน้าอย่างนั้นอ่ะไหนตัวปลา โอ้โห <laughs> กระเด็นใส่หน้าเหรอ โอ้โหเก่งมากเลยครับไปเก็บ มาเจ็บมือดิ เจ็บมือไหม ไม่เจ็บวาย
เจ็บเจ็บเดียว
ฮะ
แต่แต่แต่
เจ็บนิดเดียว
ไม่ฟังคมมากเลย
เป็นฟันคมเหรอมีหนามมันมีหนาม ปลาหมอนมีหนาม
ถ้าไม่ป่าหมอ
ถ้าไม่ปลาหมอก็ไม่มีหนาม
ถ้าป่าหมอ
จ้ะ ฮะ
เกือบจับไม่ทันเลย
ไหนอ่ะ
เนี่ย
มาอีกแล้วนะ ไหนอ่ะได้เหรอโอ้โหเก่งเลย นั่นเข้ามาอีกแล้วนะ
เอ้ยเข้ามาอีกแล้วนี่เข้ามาไวมากเลย
เข้ามาอีกแล้วจับให้ได้นะ
เอ้ยเอ้ย
หายหายไปไหน
เฮ้ย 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 นี่ ลูกคนไหนคือจับปลาเป็น นั่นมาอีกแล้ว
สนุกกันใหญ่เลยครับ <laughs> นี่
ยัดแข้งอีหลาหน่อยนี่ไหม
ผลงานนโมเอ้ยนโมจับไปไหน
โอ้ยหลามันสิเข้าปากนี่มันออกมา
นั่นไง โอ้โหครับ
เฮ้ยน้ำมัวไป
อะไรนั่นไงหนึ่งตัวเข้าไปแล้ว
ยังไงน้องยุ่นอยู่นี่
ฮึบจับได้เฉย <laughs> เอาโชว์หน่อยค่ะ โชว์หน่อยเนี่ย อ่าเก่งมาก นั่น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 
ยังไงยังไง เฮ้ยไปแล้ว
<laughs> ตัวเริ่มเลยครับติดไข่
ว้า ไง
ปื้อตัวไงเลยครับ ตัวไงเลยปลาเข็ง
ว้าใหญ่กว่าโตอื่นอีก
ไงก็ทุกตัวเลย
เราอุ้มนะ
วันนี้นโมลาไปแล้วนะคะบอกเร็ว
ไม่หรอ
อะไรนะ
อยากตา
เอาวันหลังเจอกันใหม่ก็ว่าอย่างนี้ตัว
ไม่มันอย่างไม่มันหลังเจอกันใหม่อ่ะ
<laughs> โอเค โอเคครับวันนี้ก็ สนุกสนานกันไปครับผม นี่ครับผมตุ้ยนโมครับ มาจับปลาหมอปลาเข็ง นี่ครับผมน้ำล้นมากอ่ะ นี่ปลาเนาะตามันก็ดักดักไว้แล้วนะครับแต่บ่ดูนะถ้าเกิดมาจับก็เลยเอาอุปกรณ์มาอีกครับมัน มาเบิ่งผลงานเรา นี่ครับผลงาน โอ้ถือว่าได้หลายเติมครับคุณ เต็มเลยครับนี่ <laughs> พอแล้วครับจะกลับแล้ว
มากลับมือ
กลับแล้วเนี่ยเนี่ยไม่ออกมา
ไม่อยากกลับ
ฝนตกข่าวทางนี้มันฝนตกคุณน้ำมัว
แล้วปลาไม่ออกมาแล้ว ไปลาไปก่อนบ๊ายบาย บ๊ายบายก่อน <laughs>